สวัสดีค่ะน้าบลค่ะ ค่ะมาตามแนวทางกับน้าบลค่ะในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนอกของงวดนี้น้าบล
อืม
ค่ะน้าบลว่าฝันแล้วฝันได้จักมือแล้ว
ฝันมันฝันหลายมืออยู่แต่ฝันมันเกี่ยวกับตัวเก่า
ค่ะ
ตัวเอาให้อีบนนั่นเขายกจังสี่เนาะเลขเสียวจังสี่เขาว่าฝันต่อวีก
โอ้ อืม
เลขเสียวจังสี่เขาว่างวดงวดหน้าไปสอนคือจังถือสวิงยกมีน่ะสิไปสอนกุ้งไปสิไปใส่เบ็ดเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
เขาว่าเลขเสียวจังสี่ละเขาว่า
อืม อันนี้เป็นฝันที่แรกแม่นบ่
เออฝันต่อวีกวันที่สองแหละ
ค่ะ
เลขเสียวจังสี่เด้อคนว่าผู้ชายสองคนไปมันก็เลยว่าที่ไปสอนฝนตกค่ำก็เลยป่านนี้ก็เลยเห็นผู้ชายสองคนยืนตากฝนอยู่นะมาพอกันว่าเลขเสียวจังสี่เรื่องวัดน้ำออกจังได้แต่คนเนี่ยดิโอ้แปลบ่เป็นดอกว่าคนบ่มักแปลเลขว่ามันแปลยากดอกเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
อันผู้ชายสองคนว่าเขาบ่จักแปลแล้วว่าเขาบ่มักเลขปานใดว่าจะสิตีจักสิตีแนวใดวะมันตีบ่ยากเลยจังซี่
อืม
ผู้ชายเพิ่นยกมือจังซี่มันแปลว่าจังไดล่ะวะบ่แปลบ่ออกดอกว่านี่ล่ะมันมันเกี่ยวกับตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ฝันเมื่อคืนนี่ตัวนี้บาดนี้
ค่ะ ล่าสุดเลยแม่นบ่
อืมฝันเมื่อคืนนอน
อืม
โอ้นอนแต่เมื่อมันเกือบหกโมงนอนเมื่อคืนลุกขึ้นมาสี่ทุ่ม
ค่ะ
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวมันเหี่ยวฝันเนาะฝันว่าไปเฮือนพ่อด่างพ่อด่างว่าซั่นมันหยังล่ะเพิ่นว่าให้ยืมปืนนี่นะสิไปฆ่าคนเพิ่นว่าไปยังสิไปฆ่าคนโอ้ยเครียดให้มันแห้งขนาดว่าเอ้ยไม่เครียดให้เขาอีหยังเขาอยู่ซื่อๆเครียดตัวอันคือจังมันมาหมางเอาเฮือนนะ
ค่ะ
มันมามาหมางเอาเฮือนมาจักคนมาสองสามคนบ่โอ้ก็ปั่นใส่มันโหลดไปยังเพิ่นว่าโอ้ยสูเขาบ่ได้หรอกคนให้ปวดขาว่ะมาเอาปืนมาเนี่ยโอ้ยปืนกูบ่มีหรอกเพิ่นว่าพอดังเนี่ยนี่พอดัง
ค่ะ ค่ะ
สองสองสองคืนได้พัดนี่เกี่ยวกับเรา
อืม
จากบ้านในทีเราตัวได้บ่ได้ท้าไปเทื่อเนาะ
ฝันจั่งใดอีกบัดนี้ในความฝัน
อันมันสิมาหมางเฮือนบ่เอามาให้ยืมปืนแน่ว่ะโอ้ยปืนกูบ่ได้อันบ่มีอันลูกมันเบิดล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็มันไผดอกเขาเอายืมไปเพิ่นว่าบ่ว่าปืนสั่นนะปืนสั่นก็บ่มีอ่าบ่มีเฮ็ดจังได๋ล่ะมีแต่อันเดียวอีกล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ย่างเข้าไปในครัวหยังเนาะบ้านที่ให้ก็มีแรบมาฟันคนนี่บ่แท้คนนี่บ่ใช่คือว่าอ่ะเท่านี้ล่ะระเบิดบาดนี้เอาระเบิดออกมาให้
อืม โอ้
ระเบิดมาเกลี้ยงน้อยๆซ้ำไข่เป็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
ซ้ำไข่เป็ดนี่ล่ะสีดำๆอ้าวตัวนี้เพิ่นว่าแน่นอนกลัวเพิ่นว่า
อืม
ได้แล้วก็ย่างมาเลยได้ศูนย์แห่งเนาะ บ้ามันก็ลักสิสิขึ้นสิขึ้นมาอย่างล่ะมึงหนีแล้วสูเลยถึงบ่อยากตายว่ะ โอ้ยภาษาผู้เดียวนี่กูมีอันนี้ว่ะ
อืม
นี่แบมือออกให้มันเบิ่งมันก็พากันโตนเหือก โตนโตนลงจากเหือน โตนมันก็พากันแล่น แล่นก็ไล่ไปเลยล่ะศูนย์แห่งเนาะ แล่นลงบนไป เพิ่นไปข้ามห้องต้องเป็นห้องว่าในห้องบ่ใหญ่หรอกห้องซ้ำซ้ำสร้างนี่ล่ะมันมันเป็นห้วยนะห้องมันพากันแล่นข้ามขัวไปพอสิแล่นข้ามข้ามมาเลยปวดขา
ค่ะ
เพิ่นก็พากันมาเฮ้ยภาษามึงกูบ่ย้านดอกซ้ำเลยว้ายแกระเบิดแล้วก็วางเฉยเลยล่ะ
อืม
อันเพิ่นพากันอยู่เอาขัวฟังขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ
รถสิแล่นข้ามมันข้ามมาแล้วปวดขา ถ้ามึงก็บ่ย้านดอกแกเลยก็วางเฉยเลย อันเห็นตั้งแต่อันขัวปีนบึ้งขึ้นเทิงๆอันอันขัวความแม่นน่ะ
หัว อ๋อ ขัว
อืมอันนั้นไม้ไม้เป็นแปดแป้นค่ะ
เขาเอิ้นว่าสะพานเนาะ
เออสะพานอืม
ถ้าแม่นอันนี้สะพานน้อยๆข้ามขัว
สะพานไม้คือ
ค่ะ
บ้านเฮาเอิ้นขัวขวม
ค่ะ
ขัวขวม ห้วยขวมห้อง ตุ้ม เห็นแต่ไม้อันตัวนั้นขัวขวมปีนขึ้นบ้านนี้ อันพอดีไม้ตกลงบ้านนี้น้ำมันก็ยุบลงอันสามคนนั้น หงายอัน หลังลงอันในห้องพุ่น
อันไหนก็คะ
สามคนน่ะ
สามคน
เออสามคนนั้นเห็นตั้งแต่อันขาสี่เป็นแงงลงห้องพุ่น
โอ
แก้มเห็นแต่ขา
้ อืม
จักตัวจักหัวใส่เห็นตั้งแต่ อันขูมันขูลงจากฟังหัวเท่านั้นน่ะเพราะระเบิดแตก้ใส่เพิ่นเด้
โอ อืม ก็คือบอกง่ายๆคือก็คือตาย
ตายเบิด
อืม
เห็นแต่แต่บาดนี้ เขาก็วิ่งใส่แล้วก็บูบลงมันบอก
ค่ะ
บัดแยกกันไปเห็นแต่ ปีกใหม่อันขัวขวางปีวัน กับน้ำบาดก็เรื่อยเงยหน้าขึ้นไปบัดมันลงเบิดแน่ไปเห็นแต่เพิ่นพากันคูลงจากฟังฟังห้องเท่านั้นนะ
ค่ะ
คูว่าเงี้ยจักตีจักหัวอยู่ไสเลือดไปแดงๆ
โอ้
โว้ยมันกูสาใจแห้งแท้เด้ว่า
อืม
มึง มึงอันประมาทกูบ่ว่า บัดบ่ยืนเบิ่งบัดเห็นแต่เลือด เป็นแดงๆบ่เห็นจักคนเกลี้ยง้
โอ้ โอ แต่ว่าเห็นเลือด
เห็นแต่เลือดที่เห็นกับตอนมันขูลง
โอ้ ค่ะ
มันมันตกลงจากฝั่งห้องมันตกลงตกลงกุนกินกุนกินลงสามคนเนาะ
อืม ค่ะ
ก็สิเครียดแฮงมันเอหน้านี่ล่ะมันสี่สี่หน้านะ
อืม
คือที่หน่อยมันเอกันนะเอเอนะ
ค่ะ
ง่ายว่ะก็เลยแก้ระเบิดแล้วก็วางใส่เลย
จั่งใดต่อบัดนี้
บ้านนี้ก็ไปยืนเบิ่งโอ้ตายเบิดบ้านนี้ว่า
อืม
มีความผิดอีกบ้านนี้ว่า
ค่ะ
ติดก็ติดแล้วว่า
จักคน
สาม
สามคน
อืม
เสียชีวิตเบิดทุกคน
ตายเบิด
โอ้
เห็นตั้งแต่เลือด
ค่ะ
ไปจะเห็นตั้งแต่ ขูขูมันขูลงจากฝั่งห้องเนาะ
ค่ะ
กุนจินกุนจินลง
บาดจั่งใดต่อบัดนี้ความฝัน
บาก็ยืนมึงว่ากูมีความผิดแล้วบาดตำรวจจับกูอีกแล้วบัดนี้ว่า ก็เลยย่างขึ้นกลับย่างขึ้นมาเหือน ย่างมามันคือบ่ทันฮอดเฮือนจับตำรวจไปเสียงระเบิดแตกอยู่ไสแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เห็นตำรวจต่ออีก
อืมเห็นตำรวจว่ายืนพอวอยู่สองคน
อืม
ถือปืนพร้อมนะตำรวจอันถือจกปืนเนาะมันยังแล้วเสียงระเบิดดังอยู่ไสว่าซั่นผมแล้ววีอยู่ซั่นเป็นหยังคือวีระเบิดเพิ่นว่าบ่วีจังได๋มันสิมาหม้างมันหม้างเฮือนผมว่ะ
ค่ะ อืม
โอ้ยเจ้าไปเอาระเบิดมาใส่โอ้ยไปขอนมันหน่อยมามันสูญแห้งว่ะมันสิหม้างเฮือนหม้างซ่านผมหมดแล้วว่ะไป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 เบิ่งขึ้นไปเฮือนซะก่อนว่ะตำรวจก็ขี่รถกันขึ้นรถตำรวจมามาฮอดเฮือนนี่เด้มันมันหม้างไปได้เห็นแต่มันหม้างสังกะสีออกสองสามแผ่นนะ
โอ้เฮือนหลังนี้บ่คะ
เออเออเฮือนหลังนี้จะหม้างว่างหั่นนะ
อืม
สังกะสีออกสองสามแผ่นกับคันไดมันกาดไว้
ค่ะ
ตำรวจว่าโอ้ยมันมันบังอาจปานนี้สมควรมันสิตายแล้วนะแต่ว่าเจ้าก็มีความผิดคือเก่าเจ้ามีระเบิดว่า
อืม ค่ะ
ระเบิดบ่ระเบิดเจ้าบ่บ่ได้ว่าไปยืมไปขอมันหน่อยมานิดหน่อยในบ้านว่า
ค่ะ
นิดหน่อยมันอยู่ไสได้เยอะจักก็บ่ฮู้ว่ามันแล้วมันเอาให้มันก็หนีว่ะ
อืม
ตำรวจว่าโอ้ยผมจักสิว่าแนวใดแล้วแนวบัดนี้เพิ่นว่าไปต่างคนต่างไปตำรวจก็หันหลังหนีทีนี้ก็หันหลังหนีก็เลยหูเมื่อกัน
อืม
หูเมื่อกันเหือแตกสะเลยขนาดนั้นเรา
โอ้ฝันยาวเติบเนาะ
อืม
ค่ะ
มันศูนย์ขนาดศูนย์แห้งขนาดเลย
ค่ะบ้านสิขอถามน้าบนเด้บัดนี้
อืม
บ้านเลขที่นี่จำได้บ่บ้านเลขที่ตัวใดน้อได้ใส่อันเดียวกันบ่กับหลังนี่
บ้านเลขที่ เออบ่
หลังนั้นกับหลังนี่
บ่หลังบ้านเลขที่ตัวนี้บ่บ่ค่อยเข้าหรอกมันออกแล้วมันหันศูนย์ศูนย์นั่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
มันบ้านเลขที่พออด่างมันตัวใดบุนี่ไปพ่อไปเอาระเบิดเต็มเหล่านะ
เร็วเร็วบ้านเลขที่ของน้าบนนี่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเนาะ
อืมก็ไม่
วังหันมันออกศูนย์ศูนย์แม่นบ่
อืม
งวดนี้มันอาจสิมาหนึ่งศูนย์ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
ก็บ่แน่
ต้องต้องต้องให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมเพิ่นให้ครบเนาะค่ะ
อืม
บ้านเลขที่
ยังแต่บ้านเลขที่พ่ออด่างบ่ได้ถาม
แต่ว่าบ้านเลขที่ตัวนั้นบ่ได้ถาม
อืม
เดี๋ยวแอดไปสืบให้เนาะค่ะ
อืม อืมเพราะว่าพันพันเกี่ยวกับเราสองเทื่อเด้
ว่าบ้านเลขที่ตัวใด ค่ะ
เจ้าหังบ่ได้ถามบ้านเลขที่จักเทื่อ
อืม
ฝันฝันมาเล่าเนี่ยฝันเรามาชวนไปใส่เบ็ดเทื่อที่แรกเทื่อที่สองนี่ไปเอาไปยืมไปยืมปืนปืนมันมีแต่ระเบิดแล้วว่ะแล้วก็เอาให้
ค่ะ อืม ถ้าให้ตีจากความฝันบัดนี้
ห้าศูนย์เพราะระเบิดอยู่ในมือมันกลมๆ
ห้าศูนย์ อืม ปืนนี่เห็นบ่
บ่ปืนบ่เห็นแล้วมันบ่มีแล้วว่ะ
โอ้ปืนนี่บ่เห็น
ปืนยาวก็บ่มีปืนยาวก็บ่มีปืนสั้นก็บ่มี
อืม
แสดงว่ามันบ่มีแปดทีเนี่ย
เห็นแต่ระเบิด
แล้วระเบิดลงมาให้ก็แบะถึงใช้มือให้
ค่ะ แล้วคนที่เสียชีวิตถูกระเบิดนี่สามคนบ่ตีเอานำบ่
สะ ตามคนมันก็สิศูนย์คือเก่าล่ะตายเบิด
กะสิสามศูนย์ตัว
สามศูนย์ว่าฝันเห็นผู้ชายเป็นหาเลย
เป็นผู้ชายบ่กันไว้เนี่ยบ่สามศูนย์เพราะว่าสามคนเด้
ก็แล้วแต่สิตีเอาแต่ว่าตายเบิดล่ะทั้งสามเห็นแต่เลือดเห็นแต่มันคูลงจากฟังหัว
เพราะว่าเห็นเลือดเห็นชัดเจนเลย
อืมเห็นมันคูลงจากฟังหัวอย่างนี้ว่า
ค่ะ
เห็นแต่เลือดบาดนี้บ่เห็นโผล่ขึ้นเพราะคนตายเบิดเนี่ยว่า
บ่กันไว้นี่บ่ห้าสามศูนย์ ผู้ชายน้ำหา
อาจจะอืมอืมอาจจะสิเป็นก็แล้วแต่สิตีนะ
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอานำเนาะ
อืม แต่ตี
ค่ะ
จะสิตีให้นั่นคือห้าศูนย์เพราะระเบิดอยู่ในมือ
มักแห้งคือหาศูนย์
ห้าศูนย์
อืม
วันต่อวีให้เขานี่ก็ตีเป็นห้าหนึ่งแน่
ค่ะ อ๋อเพราะว่าเขาเฮ็ดแนวนี้
อืม
เขาเฮ็ดยกมือขึ้นแบบนี้เป็นหาหนึ่ง
อืม อืมบ้านนี้
อืม
บ้านนี้เอาระเบิดใช้มือมันระเบิดมันกลมแม่นบ่มันก็เป็นห้าศูนย์
ค่ะ นาบนนี่
รถไปรถมาอยู่
นาบนสิให้หาศูนย์กับหาหนึ่ง
อืมบ่หาหนึ่งให้เขาตัดจอวีกพุ่นละเขาบ่
ค่ะ หาศูนย์หาหนึ่งติดไว้นำเนาะหาหนึ่งเนาะเพราะว่านาบนนี่ฝันต่อวิก
อืม อืม
เพราะว่าฝัน
เกี่ยวแต่กับหา
สอดคล้องกันค่ะแล้วก็ติดไว้นำก็คือ
อืม
สามตัวหาสามศูนย์เอาบ่
เออก็แล้วแต่สิตีตัวนี้
เอาไว้นำเนาะกันไว้เนาะ
อืม อืม
หาสามศูนย์เพราะว่าผู้ชายน้ำหาแล้วก็ผู้ชายเสียชีวิตสามคนเพราะว่าเสียชีวิตต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะค่ะ
อืม ศูนย์ตายตายนี่คือศูนย์อยู่
ค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ของนาบน
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปเลือกเอาเนาะค่ะ
อืม เลือกเอาตีเอา
เป็นแนวทาง ให้แล้วเนาะค่ะก็ไปเลือกเอามักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะแต่ว่าบ้านเลขที่ที่นาบนเพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะ
อืม เออ
อยู่สองเทื่อแม่นบ่นาบน
ฝันสองเทื่อแล้ว
ฝันสองเทื่อฝันเกี่ยวเดี๋ยวแอดไปถามให้เนาะค่ะเดี๋ยวไปถามข้อมูลให้ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่เนาะ
อืม อืม ไปถามเมืองอืมแต่ว่ามันบ่เกี่ยวกับอายุเราดอกมันเกี่ยวกับบ้านเลขที่แล้วเพราะว่าฝันนี่แต่อันอันบ้านเลขเฮือนเรา
ค่ะ อืมฝันเห็นแต่เฮือนเล่า
อืมกับเรา
สองเทื่อแล้ว
อืมกับเรานี่ย่างไปฮอดคือ
ค่ะ
เรา เทื่อแรกฝันว่าเรามาชวนไปใส่เบ็ด
อืม
บ้านนี้เทื่อนี้ ไปยืมปืนนำเหล้าบัดนี้
โอ้ ค่ะเดี๋ยวแอดถามอายุเพิ่นกับบ้านเลขที่เพิ่นให้เนาะค่ะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เลือกเอาเนาะค่ะวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใด
อืม เบิ่งพิจารณาตัวเบิ่ง
ชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ
อืม
จังสิบ่พลาดเนาะนะบนเนาะ
เออแม่นแล้วแต่สิตีเอาว่า
ค่ะ กันไว้ค่ะค่ะ ให้นาบนเพิ่นไปพักผ่อนเนาะค่ะ
อืม
ไปหากินหาอยากมาเมื่อยแล้วเพิ่นว่าค่ะรบกวนเวลาเพิ่นโดนเติบแล้วค่ะขอบคุณนาบนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของนาบนค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะนาบนนี่เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อเพิ่นว่าค่ะเทื่อแรกนี่เพิ่นฝันต่อวิกต่องวดฝันตั้งแต่วันที่สองเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผู้ชายสองคนมาหาเพิ่นเพิ่นว่า มาล่ะมายกมือขึ้นให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าค่ะ มือข้างหนึ่งนี่ยกขึ้นห้านิ้ว มือข้างที่สองนี่ ยกขึ้นนิ้วเดียวเพิ่นว่า แล้วก็ถามนาบนว่า ตีเบิ่งเพิ่นว่า ว่ามันเป็นเลขตัวใดเพิ่นว่านี่ละเลขงวดสิมานี่เพิ่นว่าเพิ่นถามน้าบนแนวนี้เนาะค่ะน้าบนก็เลยบอกว่าบ่ฮู้แล้วเพิ่นว่าค่ะตีเลขบ่เป็นเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่ก็ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเพิ่นว่าผู้ชายสองคนนี่ก็เลยเว้าขึ้นว่าเป็นหยังคือสิบ่ฮู้ให้ตีเพิ่นว่าค่ะให้ตีเลขเนาะค่ะข้างหนึงยกห้านิ้วอีกข้างหนึงยกนิ้วเดียวเนาะค่ะน้าบนเพิ่นก็เลยตีให้เป็นหนึ่งห้าเนาะค่ะในความฝันแรกเนาะค่ะมาความฝันที่สองล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามีคนนี่มาหม้างเฮือนเพิ่นเพิ่นว่าในความฝันมาหม้างเฮือนมาลื้อสังกะสีออกเพิ่นว่าในความฝันนี่โมโหแฮงเพิ่นว่าสิจัดการกับพวกนี้ก่อนเพิ่นว่าค่ะโมโหสุดๆเลยเพิ่นว่าก็เลยย่างไปเฮือนคนหูจักเนาะค่ะเฮือนคนหูจักย่างไปแล้วไปถามหาปืนเพิ่นว่ามีปืนบ่ว่าซั่นมาให้ยืมแหน่ถ้ามีว่าซั่นคนหูจักก็เลยบอกว่าบ่มีว่าซั่นบ่มีปืนเพิ่นก็เลยถามว่าปืนสั้นมีบ่ว่าซั่นปืนสั้นก็บ่มีว่าซั่นคนหูจักนี่ก็เลยย่างเข้าไปในครัวเนาะค่ะแล้วได้ลูกระเบิดมาให้ว่าซั่นลูกหนึ่งว่าซั่นน้าบนนี่ก็รับเอานำเนาะค่ะรับเอาแล้วก็แล่นไล่ว่าซั่นคนที่มาหมางเฮือนเพิ่นเนาะค่ะเป็นผู้ชายสามคนเพิ่นว่าแล่นไล่เลยว่าซั่นผู้ชายสามคนนี่ก็แล่นว่าซั่นแล่นข้ามห้วยข้ามห้องไปอยู่คนละฝั่งเนาะค่ะพอข้ามไปแล้วผู้ชายสามคนก็เลยเอหน้าเพิ่นเนาะค่ะหรือว่าล้อเลียนเพิ่นเนาะค่ะว่าให้น้าบนนี่ว่าน้าบนนี่ตามบ่ทันดอกว่าซั่นกะลาระเบิดว่าซั่นบ่ย้านดอกว่าซั่นในความฝันเนาะค่ะน้าบนนี่โมโหสุดๆเลยก็เลยโยนระเบิดไปใส่สามคนนั่นเนาะค่ะอยู่คนละฝั่งฝั่งแม่น้ำฝั่งห้วยเนาะค่ะโยนระเบิดข้ามไปใส่สามคนนั่นสามคนนั่นถูกระเบิดเพิ่นว่าก็เลยตายทั้งสามเพิ่นว่าเสียชีวิตทั้งสามเนาะค่ะเห็นตะขาตกหน่วยๆลงใส่น้ำเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่น้าบนก็ได้ส่องเบิงแนมเบิงเลือดนี่เต็มแม่น้ำเลยเพิ่นว่าค่ะแดงจึงครึงเพิ่นว่าค่ะน้าบนเพิ่นก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะตีตัวเลขจากฝันนำแล้วก็ตัวเลขที่ได้จากความฝันเนาะค่ะน้าบนเพิ่นให้มาสามตัวก็คือห้าสามศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะผู้ชายนี่น้ำหาเนาะค่ะผู้ชายสามคนที่ถูกระเบิดเนาะค่ะและเสียชีวิตนี่ตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นห้าสามศูนย์เลขตีจากฝันค่ะส่วนหนึ่งห้านี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันเนาะค่ะผู้ชายยกมือขึ้นห้านิ้วอีกข้างหนึ่งยกนิ้วหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็นหนึ่งห้าเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าผียกมือบอกเลขเพิ่นว่าค่ะบ่แม่นคนดอกเพราะว่าฝันเกี่ยวนี่บ่ฮู้จักเพิ่นว่า น่าจะเป็นผีเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยตีเลขให้เป็นหนึ่งห้าเนาะค่ะส่วนห้าศูนย์นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะมือนี่เป็นห้าเพิ่นว่ามือนี่เพิ่นได้กำระเบิดเพิ่นว่าลูกระเบิดนี่เป็นลูกวงกลมเนาะค่ะตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าพอมีลูกเดียวเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นห้าศูนย์เนาะค่ะเลขสองตัวส่วนหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่เป็นบ้านเลขที่ของน้าบนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นฝันว่าเขามาฮื้อเฮือนเพิ่นหมางเฮือนเพิ่นเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งศูนย์ศูนย์งวดที่แล้วก็ออกไปแล้วเนาะค่ะศูนย์ศูนย์เนาะค่ะงวดก้อนหน้านี้เนาะค่ะออกศูนย์ศูนย์บ่แน่งวดนี้อาจสิมาหนึ่งศูนย์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเนาะค่ะแปดเก้าเนาะค่ะแปดเก้านี่เป็นบ้านเลขที่คนรู้จักเนาะค่ะที่น้าบนเพิ่นไปถามยืมปืนนำเนาะค่ะไปขอลูกระเบิดนำเพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวอยู่สองเทื่อเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้ไปถามเนาะค่ะไปถามบ้านเลขที่ให้เพราะว่าน้าบนนี่บ่ได้ไปเนาะค่ะแอดก็ได้ไปถามให้แล้วเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นแปดสิบเก้าเนาะค่ะส่วนหกสิบสองนี่เป็นอายุคนที่หูจักเนาะค่ะเพราะว่าน้าบนฝันเกี่ยวอยู่สองเทื่อเพิ่นว่าค่ะอายุของเพิ่นนี่หกสิบสองปีอย่างหกสิบสามปีเนาะค่ะคนที่เอาระเบิดมาให้น้าบนเนาะค่ะคนที่น้าบนไปถามยืมปืนเนาะค่ะอายุหกสิบสองอย่างหกสิบสามเกิดพศศูนย์ห้าเนาะค่ะเกิดพศศูนย์ห้าแต่ว่ามีเลขตีจากฝันห้าศูนย์แล้วแอดก็เลยบ่ลงให้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนเอาค่ะเป็นแนวทางของน้าบนในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะเลือกเอาค่ะท่านผู้ชมถ้าว่าหลายตัวก็เลือกเอาเนาะค่ะยกตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมเพื่อที่สิได้เลือกเนาะค่ะตัวใดบ่มักก็อย่าเอาเนาะค่ะตัวใดบ่มักก็ผ่านเอาตัวที่เจ้าของมักเจ้าของชอบค่ะเป็นแนวทางของเพิ่นค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้าบนสุขุสุคนค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ